ครับสวัสดีครับตอนนี้
อ่า ฮัลโหลห้าอย่างนั้นเลย
ถึงเวลาจับฉลากแล้วครับครบรอบสองปีริบบีที่ย้ายมาอยู่ที่สยามสแควร์นะครับแต่ว่าจริงๆเรามีตัวตนมาได้ห้าปีแล้วขายที่อื่นมาสองปีอีกหนึ่งปีขายที่อื่นแล้วก็อีกสองปีอยู่ที่สยามนะฮะโอเคครับฟังให้ทัน
ครับผมอ่าแป๊บนึงครับ แจกอะไรครับวันนี้
เอ่อก็เราก็เลยพิเศษนะครับสี่วันที่เราทำโปรโมชั่นเนี่ยเอ่อพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ที่ดัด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 ถึงดัดดัดเขาจำไม่ได้ก็ลูกค้าทั้งหมดเราก็จะเอาชื่อใส่ไว้ในนี้นะครับเพื่อที่จะชิงโชครางวัลอูคูเลเล่ฟลุกและ
ครับ ใส่ อ่า
และ
ฟรี
ฟรี
ฟรีได้ฟรี
ได้ไปฟรีๆนะรวมมูลค่ามูลค่าณปัจจุบัน
เสียงดีมากครับ
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย แต่มูลค่าในแต่ก่อนเนี่ยน่าจะเกือบ
ฮะ
สองหมื่น นะเพราะราคามันลง
ใช่อ่าฟังเสียงครับ
อ่าจริงๆนะ
ใครใครจูนไปจูนไปจูนมาจูนมา
อ่าจับเลยดีกว่าครับอ่าผมผมให้ให้ให้เกียรติอาจารย์บอลนะครับผอ.ริบบีสตูดิโอเท
อ่ามาเทครับ เทครับ เป็นคนเท อ่านะครับผม
เยอะนะครับเยอะ
เยอะนะครับ ปลัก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 เฮ้ยออกมาสิ
เอาละครับ
อ่า
อื ม
หมดแล้วครับ
เอาละครับแล้วผมก็จะรูดซิป
ไม่มีนะครับ
รูดซิปเข้าไปครับ
อ่า
เอาโดนัท
อ่า Steady Case ครับใช้ให้ทนทานใช้ดีอ้าวเฮ้ยตะแนวรับเฮ้ยอ้าวบางคน
เฮ้ย
เอาโยนอ้าวไอ้โดนัทรับโดนัทรับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หมุนก่อนหมุนรอบก่อน
อ่าจันบอลรับ
หมุนด้วยหมุนด้วย
มา
อ่า
มา
อ่าเยี่ยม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 
อ่าเช็คกันไป ไม่สาวเช็คไงไม่ต้องเคยดูอังคณาทิมดี
เอาครับจับรางวัลเลย
อ่าโอเคครับผม
ครับ
ให้เกียรติ
หันหลังจับครับ
อ่า president นะครับ อึ๊บ อันเดียวพอพี่อันเดียวพอ อันเดียวพอพี่อันเดียวพอ
ปึ๊บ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 มาแล้วครับผู้โชคดีนะฮะคลี่คลี่ด้วยกันเลยครับ
เอ้ยพี่พี่มันมันมีเบอร์โทรเขาอยู่นั้น
มีเบอร์โทรอ่ะไม่ได้นะฮะคลี่ด้วยกัน
ขี้ก่อนแล้วพับเบอร์โทรเก็บไว้ข้างหลังพี่
อันนิ้วปิดเบอร์โทรไว้
คุณวรรณาคชพรหมครับ
อ้าวหนึ่งสองสาม
เย้
ครับผม
ยินดีด้วยครับคุณวรรณาคชพรหมมารับ
ติดต่อด้วยนะครับมา
ฟลุกและฟรีไปนะครับ
อย่างละตัวครับผม
อย่างละตัวครับมูลค่าเนอะ
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยบาทถ้วนครับผมครับผมเอาครับปัจจุบัน
ครับผมครับ ยินดีนะครับคุณวรรณาครับ
เย
ครับผม
้